สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พบกับเฮาครับ ช่องคนหาเห็ดครับผม มื้อนี้พาเข้าป่าครับ ตอนบ่ายแล้วนะครับ มา ไปลุ้นนำกันนะครับ ว่าผมสิหมานบ่ มื้อนี้พามาหาเห็ดเผิ้งครับ สิได้บ่ล่ะวุ ไปลุ้นไปชมนำกันเลยครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ มาล่ะ มาครับผม เข้ามากะหมานเลย ดอกแรกแหกหมานครับผม เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งตอง อุ้ย เห็ดผึ้งตองพี่น้อง อุ้ย ดอกแบบนี้ ผมบ่เคยได้อยู่ป่านี้เลยนะ นี่ บ่เคยคิดว่ามันเกิดเห็ดผึ้งตองแบบนี้ เห็ดผึ้งตองขาขน แสดงว่าหมานน่ะล่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาต้องหมานแท้ล่ะ ไปชมนำกันต่อเลยครับ โอ้ พี่น้องเห็นอีกแล้วครับ เบิ่ง ผมก็บ่มั่นใจนะว่าไอ้เห็ดผึ้งหยัง เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน อาจจะเป็นเห็ดผึ้งหวานแน่เลยนี่ เบิ่ง มันจะสีคล้ายๆ เห็ดผึ้งยูคาพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวเอาไปถามพ่ออีกเทื่อหนึ่ง นี่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นดอกน้อยๆ กำลังเกิดนี่ กำลังออกอยู่นี่ เดี๋ยวเก็บเห็ดเผิ้งอีก <laughs> ไปเลยครับ พี่น้องเห็นหยังบ่ พ้อแล้ว พ้อแล้ว สั่นเบิดพี่น้อง เปิดกล้องก็บ่ถืก เบิ่ง อุ้ย หลายดอก หลายดอกพี่น้อง หมายคนอยู่บนเขามาครับ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง สุดยอด สุดยอด มาเบิ่งทางพี้อีก พุ้น เบิ่ง อุ้ย ทางหลังก็มีเด้อครับ พุ้น เห็นบ่ มาครับ เริ่มเก็บกันเลยครับ โอ้ย พี่น้อง งามคัก สะออน สะออน แบบนี้ อุ้ย เบิ่ง สองดอกแรกครับ อย่างงาม เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหมู่เพิ่นทางหลัง หมู่นี่เป็น 10 ครับผม เก็บกันต่อเลยครับ หมาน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  อุ้ย ดีใจ ดีใจอีหลีว่ะ เฮ้ย พี่น้อง เบิ่ง สุดยอดเลยครับมื้อนี้ อีกดอกหนึ่ง เก็บกันต่อครับ เฮ้ย เบิ่งพี่น้อง เห็ดผึ้งชาดเด้อนี่ อยู่บ้านเอิ้นเห็ดผึ้งชาดครับ งามๆ เลยเบิ่ง เดี๋ยวเฮาจั่งตัดขา นี่ล่ะ เดี๋ยวผมจะตัดขา จั่งไปเอาดอกใหญ่ๆ พุ้น โอ้ย เบิ่งโลดครับผม ความใหญ่ พี่น้องเบิ่ง โอ้ย พุ้น มีอีกดอกหนึ่งทางหน้า ผมเห็นแล้ว ไป ถ้ามีจั่งซี้เบิดป่าสิบ่ได้ฮ้องกากๆ อยู่บ่พี่น้อง เบิ่ง มีแต่ความงามๆ ทั้งนั้นเลย ดอกแต่ละอัน สะออนคักเด้อ พุ้ย พี่น้อง พ้ออีกแล้วหมู่หนึ่ง ไป ไป มา มา นี่พี่น้อง อุ้ย ดีใจ เห็นอีกแล้วสามดอก นึกว่าจะหลายกว่านี้ โอ้ย พุ้นดอกหนึ่งอยู่ทางหลังครับ พุ้นดอก อุ้ย อีกสามดอกทางหลัง เก็บนี่ก่อนพี่น้อง เก็บนี่ก่อน เดี๋ยวจั่งไปตัดขาพร้อมกันครับ เก็บเห็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ย กุกกุกกักกัก อุ้ย ไปทางหลังเลยครับ อันนี้ นี่ครับ อุ้ย พี่น้อง เบิ่งติล่ะ เพิ่นกำลังออกใหม่ คนบ่ฮู้ แต่คนฮู้นี่บ่เรียบร้อย นี่เบิ่ง อุ้ย งามๆ เดี๋ยวผมส่องอีกก่อน อุ้ย พ้ออีกแล้ว ว่าหั้นบ่เห็น พี่น้องเห็นบ่นั่น สามดอกงามๆ ไป ย่างไปเบิ่งทางนั้นต่อเฮา เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เป็นจั่งใดพี่น้อง ถ้าพ้อแต่แบบนี้ผ่านบ่พี่น้องว่า คือสิคักน้อ โอ้ย อย่าว่าแต่ถ่ายคลิปเถาะ ขนาดบ่ถ่ายคลิปน่ะ ยามมาเก็บนั่น พ้อบ่เคยได้หลายปานนี้พี่น้อง ยังดีใจว่าซั่นนี่เบิ่ง โอ้ย ไป ผมพ้อทางหลังอีกแล้วครับ ดอกหนึ่ง ไปเบิ่ง เนียนแฮงพี่น้องเอ้ย ผมเกือบเหยียบแล้ว ว่างหั้นถอยหลังมา เห็นพ้อพอดี โอ้ย ดอกงามๆ ซ้ำเพิ่น เจออีกแล้วครับ นี่พี่น้อง ถ้าผู้ใดเพิ่นมักเห็ดแฮงๆ เพิ่นสิเข้าใจ ถ้าเฮาพ้อเห็ดเป็นหมู่พี่น้อง ฮ้ายกว่าพ้อขุมทรัพย์ ใจนี่บ่ เต้นตุบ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 เลยล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ สำหรับคนมักเห็ดคักๆ นี่ ยามเก็บเห็ดเป็นหมู่นี่ดีใจพี่น้อง เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้ว สองดอก โอ้ย สุดยอดเลย จั่งใดคือมีแต่ดอกงามๆ แท้ล่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ โอ้ย ดีใจสุดๆ โอ้ย พี่น้อง สะออนพี่น้อง มันงามอยู่แต่กะต้องเก็บครับ หาเอาไว้ถ้าเก็บมื้ออื่นคือสิดอกใหญ่อยู่ดอก แต่ว่าบ่ได้อยู่แล้ว โอ้ นี่ น้อยกว่านี้บ่เอาแล้วพี่น้อง เอาส่ำนี้ก็พอ ส่ำนี้กำลังอร่อย เพราะว่าหยัง โอ้ย พี่น้อง แดงๆ งามๆ ทั้งนั้น ปุ่นอันหนึ่ง เดี๋ยวจั่งเข้าไปเอา เดี๋ยวตัดขานี่ก่อน มา พี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งพี่ เฮาพ้ออีกแล้วตัวหน้านี่ล่ะ ไปเก็บกันอีกครับ เบิ่งพี่น้อง ดอกงามๆ ใหญ่ๆ อันนี้ใหญ่ ใหญ่งามพร้อม แกงก็แซ่บ หวาน มันหวานพี่น้อง อีกอันหนึ่ง ดอกน้อยนี่สิบ่เอา ผมสิจ่งไว้ ผมสิบอกพ่อมาเบิ่งมื้ออื่น มีอีกดอกหนึ่งนะครับ แต่ว่าอยู่พุ้น พุ้น อึ๊บ นี่พี่น้อง งามอีหลีพี่น้อง อุ้ย ผมมาป่านี่ก็บ่เคยเก็บได้หลายปานนี้ มาเบิ่งพี่น้อง อุ้ย ดอกเพิ่น มีแต่ดอกกำลังน่ารักทั้งนั้น แกงอร่อยอร่อย ยำนี่กรุบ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  อ่ะ พี่น้อง พ้ออีกแล้ว ให้มันเหลือเชื้อติดไว้นำ เบิ่งพี่น้อง ดอกนี่ ออกถึงกกไม้เลย ออกอยู่ถึงกกไม้ นำกกไม้ไปออก <laughs> พี่น้อง ถืกกินไปเป็นเคิ่งล่ะ อีกอันหนึ่ง นี่ครับ พี่น้องเก็บต่อครับ มาโซนทางนี้ออกยายกันพี่น้อง พุ้นทางหน้าพุ้นอีก ทางในอีกดอกหนึ่ง ดอกอ้วน อีพ่ออีแม่ทำไมอ้วนแท้ อ่ะ ไปเบิ่งดอกมันพี่น้อง เรื่อยๆ เลยพี่น้อง เบิ่ง ไปทางพี้ มีอีก อุ้ย มีดอกน้อยพร้อม ทางหลังมีดอกน้อยอีกสามดอกครับผม ผมบ่ได้เอา นี่ด้านหลังครับ อุ้ย แคบแท้ละบัดนี้ อึ๊บ ครับ งามๆ กัน ขายาวๆ พี่น้อง โลดพี่น้อง บ่เห็นจังได๋ ลูกพี่ใหญ่ เบิ่ง อุ้ย เพิ่น ดอกเพิ่น ขาวพร้อม งาม ใหญ่ อีกดอกหนึ่ง หม่องนี่ แนมมาตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย บ่หันบ่เห็น นี่ครับ บ่หันก็บ่เห็น ย่างผ่านไปเสยเลย หันกลับมาจั่งเห็นพี่น้อง ปิดไว้ก่อน มาพี่น้อง สิพาย่างเก็บ เบิ่ง พี้อีกอยู่พี้ อุ้ย โอ้ย มันเบมๆ ล่ะ ดอกนี่ จั่งใดมาลี้อยู่ผู้เดียวล่ะดอกนี่ พี่น้อง เก็บนำกันครับ มาเบิ่งม่วนๆ พี่น้อง มาเบิ่งเก็บเห็ด เว้าหลายอยู่เด้คลิปนี้พี่น้องเอ้ย สะออนเห็ดหลาย พ้อเรื่อยๆ เลย ดอกน้อย พี่เพิ่น เอ้ย หลงอีกแล้วพี่น้อง เอิ้นแต่เพิ่น เพิ่นอยู่เลยเด้ นี่ พี่นวลบ่ได้มา มาผู้เดียว เอาลูก ว่าหันพาลูกมานำอยู่ เพิ่นงอแงก็เลยพากันเมือแล้วไปรอบหนึ่ง ได้เก็บอยู่ข้างทางพี่น้อง หมู่นั่นก็เป็นซาวอยู่ข้างทาง ทางใดอีกล่ะ ดอกนี้ไง มาเบิ่งพี่น้อง ระวังหนาม น้อยๆ ก็มี โอ้ย สุดๆๆ พี่น้อง สุดยอดเลย เห็ดเผิ้งรอบนี้ มาคักมาแน่แท้ พี่ สะออน สะออน ความงาม ดอกน้อยๆ หอมขึ้น พอแล้ว เฮาสิบ่เหยียบหลายดอก เบิ่งพี่น้อง โอ้ย จุ่มเดียว โอ้ย จ๊ะเอ๋พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย ดอกใหญ่ อ๋อ นี่ถ้ามันใหญ่พี่น้อง โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เก็บมาแล้วสามดอก อุ้ย อุ้ย ดอกงามอีหลีเบิ่ง นะพี่น้อง ข้ามมาตรงข้ามกันนะครับ ป่าตรงข้ามกัน นี่ มาพี่น้อง ออกมาจากป่าแล้วครับผม มาชมผลงานกันครับ เบิ่ง เห็ดเผิ้งชาด อุ้ย มื้อนี้ อุ้ย สุดยอดเลยครับผมนี่ พี่น้อง งามคัก เบิ่ง อุ้ย ไปแล้วครับผม ค่ำแล้วเนาะ ผมก็สิเมือแล้วครับ คลิปนี้คือสิมีส่ำนี้ ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับคนหาเห็ดแหน่เด้อครับ มื้อนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ หมานๆ ครับ อุ้ย